ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ อยู่บ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 17 กันยา พ.ศ. 2566 ครับ ห้องก็เห็นแดดครับ ก็คือติดครึ้มอยู่ แต่ว่าคือติดตกมาอีกว่าตอนเที่ยงตอนบ่ายๆ นี่ครับ ตกไล่กันมาเป็นอาทิตย์แล้วครับ คาฝนบ่ได้ออกไปไสครับ ทางก็ยาก ทางเละ เขาเฮ็ดทางใหม่ครับ ครับผม ลุก ครับ ก็สิเปิดราคาแม่หัวหลุนครับ อยู่ว่างๆ บ่ได้ไปไสก็ถ่ายครับ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วครับ มันคาฝนบ่ได้ออกไปไส ว่าสิไปหาแม่ลูกก็บ่ได้ไปครับ เพิ่นสั่งไว้หลายหม่องอยู่ครับ แม่ลูกโทรมาบางสายก็บ่ได้รับ บางสายก็ได้รับครับ มันก็โทรศัพท์ก็วางไว้หน้ารถแหน่ ลางเทื่อก็ไปหาตัดหญ้าแหน่จั่งซี้ล่ะ มันบ่ได้รับครับ ฝนตกฟ้าฮ้องครับ แข้งขาดี เล็บดี หางลามลึกดีครับ รับประกันท้อง 4 เดือนครับ รับประกันครับ รับประกันแข้งขาทกขาถอน รับประกันเดือนหนึ่งครับ รับประกันสากลนี่แหละ รับประกันครับ ความสูงอยู่ประมาณ 140 บวกลบครับ ครับ ท้องครับ พอเนี่ยครับ ซีบีอันดามันครับ แยกเพศครับ ใส่แยกเพศไว้ครับ ครับ ใส่แยกเพศไว้เลยครับนี่ หนาไปเลี้ยงไว้เจ็บครับ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับ หัวหลุนธรรมชาติครับ หัวหลุนธรรมชาติครับ เปิดราคาไว้ 39,500 ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับนี่ ครับ เสียดายอยู่ เฮ็ดได้ว่าสิบ่ขายหรอกครับ มันอดบ่ได้ครับ มันบ่เหลืองัวเลยนี่ เหลืองัวตัวเดียวนี่ ก็สิขาย บ่มีงัวสิขายเลยครับ อดบ่ได้ก็ขาย เนี่ย นอนละ ลุก ลุก ครับ ลุกขึ้นสักนิด เออ ครับ ย้ำราคาอีกทีหนึ่งครับ 39,500 นะครับนี่ ครับ ส่งฟรีครับ แถวอีสานเลยครับ ครับนี่ น่าเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับ ปีหน้าก็ได้แล้วลูกครับ บ่ผิดหวังหรอกครับ เพราะมันส่งลูกดีแม่นี่ ครับ ส่งลูกดีให้ลูกดีครับ เพราะว่าสิเจ็บเหรอ มันก็อดบ่ได้คือเก่านั่นล่ะ บ่มีงัวสิขายแล้วครับ 39,500 พร้อมส่งครับ ครับ มื้อนี้บ่เว้าหลายแล้วก็สิบ่ยาวครับ เฟียงก็มีนะครับ เฟียงนี่ ขายงัวออกเบิดแล้วก็สิบ่มีงัวกินติล่ะ เฟียงเหลืออยู่ประมาณ 100 200 ก้อนล่ะ แล้วเบิ่งครับ งามอยู่ครับ เฟียงใหม่ๆ เลย เฟียงครับ นี่ ก้อนละ 30 บาทครับ ผู้ใดอึดเฟียงมาเอาเลยได้ครับนี่ ก้อนละ 30 บาท นี่สิให้ไปส่งกัน ให้ไปส่งก็สิก้อนละ 40 บาทพุ้นล่ะ กันให้ไปส่งอ่ะ กันมาเอาเองโลดครับ ก้อนละ 30 บาท ว่าได้อยู่นั่นล่ะ ผู้ใดอึดเฟียงครับ นี่ อีกจักหน่อยมันก็สิออกพรรษาแล้วล่ะ ตุลา พฤศจิกานี่ก็นั่นแหละครับ นอนแล้ว กินอิ่มแล้วก็นอนสิ หญ้าว่าอึดนี่ หญ้าธรรมชาติเต็มอยู่ ทางฝั่งทางพุ้นก็มี ฝั่งตาทางพุ้น นั่นละ 39,500 ครับ ครับผม ครับ ขึ้นมาแล้ว ตกแท้ๆ แล้วครับ ครับ เอาส่ำนี้ละ เอาสั้นๆ บ่ถ่ายยาวดอก ครับ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ล่ะครับผมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ